คุณเคยประสบปัญหาแบบนี้หรือไม่ ลูกค้าแก้งานไม่มีสาเหตุ น้ำใต้อิฐกระชอกใส่ตีน ถึงจะมีโชค แต่ก็มีเคราะห์แถมมาด้วย เหนื่อยไหม กับการที่ต้องปลอบใจตัวเองว่า เอานะ ถือว่าฟาดเคราะห์ Holy Vision มีทางออกให้คุณ ขอแนะนำ Wristband ยี่สิบสี่ เซเว่น Wearable Holiness สายรัดข้อมือมหามงคล หลากหลายฟังก์ชันที่เสริมผลบุญ ดีเลย์ผลกรรม เพื่อให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุข
ตั้งแต่ดิฉันใช้งาน Wristband ยี่สิบสี่ เซเว่น แล้ว ขายงานลูกค้าผ่านฉลุย ไม่เคยโดนแก้โลโก้ให้ใหญ่ขึ้นอีกเลย
ตั้งแต่ผมใช้ Wristband ยี่สิบสี่ เซเว่น ผมเดินบนฟุตบาทกรุงเทพสบายใจเลยครับ Wristband ยี่สิบสี่ เซเว่น ทำให้ผมไม่ซวยซ้ำซวยซ้อนแล้วครับ เพราะชีวิตปัจจุบันก็ยากพอแล้ว คุณไม่ควรกังวลกับอดีตชาติอีก ให้ Wristband ยี่สิบสี่ เซเว่น ดูแลสิ่งอื่น ๆ ที่คุณมองไม่เห็น เพื่อที่คุณจะได้ดูแลชีวิตคุณได้อย่างเต็มที่ Wristband ยี่สิบสี่ เซเว่น ของเรายังมีฟังก์ชัน track บุญและบาปในแต่ละวันได้ เพียงเสียบ ยู เอส บี เข้าคอมพิวเตอร์ ข้อมูลจะขึ้นมาบน interface ที่สวยงาม พิเศษ ฟีเจอร์เขาดาวการมาถึงของเจ้ากรรมนายเวร มีฟังก์ชัน Dream Analysis บันทึกความฝันเพื่อนำเข้าแอป วิเคราะห์เลขเด็ด ให้คุณไม่พลาดโชคลาภในทุกงวด Wristband ยี่สิบสี่ เซเว่น ผ่านการวิจัยโดยสถาบันอิริสันแอนด์แมคคาที่แห่งรัฐโอเรกอน ดีไซน์โดยแดเนียลโจแฮนสันจากสต็อกโฮล์ม และปลุกเสกโดยพ่อปู่แสงไพเขียดแดง แห่งหนองบัวลำพู ผลิตภัณฑ์ของเราใช้วัสดุจากโพลิเมอร์เกรดเดียวกับ Wearable Technology ในระดับนานาชาติ ออกแบบเรียบง่าย เหนือกาลเวลา ราวกับเป็นเครื่องประดับอันเลอค่า เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม recharge พลังงานได้ด้วยการนั่งสมาธิ เหมาะในทุกโอกาส เก๋ชิคๆและศักดิ์สิทธิ์ตลอดเวลา Holy Vision ขอเสนอ Wristband ยี่สิบสี่ เซเว่น Wearable Holiness เช่าบูชาจากราคา หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลดเหลือเพียง หกร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้น พิเศษสุด ถ้าคุณอธิษฐานจิตเข้ามาภายใน ห้า นาทีนี้ เราขอแถมกุมารทอง กุมารทองตัวแรกบนเวที Red Dot Design ให้เป็นเราเตอร์ รับโชคลาภในบ้านคุณทันที ค่าจัดส่งและประกันภัยทั่วประเทศ สองร้อย บาท
Wristband ยี่สิบสี่ เซเว่น เสริมผลบุญ ดีเลย์ผลกรรม ทำชีวิตให้มีสุข
นี่มันจ็อบเชี่ยอะไรวะเนี่ย
จบ